ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้กับช่องแทนกันอีกครั้งเนาะ ซึ่งก็ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมจะถึงมานอนข้างถนนแล้วก็ มีเพื่อนชื่อบ๊อบนอนอยู่ข้างๆเราเพราะว่ารหัสโลของเราโดนแฮ็กไปนั่นเอง นะแต่นี้ก็คือได้ติดต่อไปทางโลกอกแล้วบอกว่ารหัสจะโดนแฮ็กนะ โอเค <laughs> หลังจากชีวิตฉันโดนแฮ็ก ชีวิตฉันก็อับปีหนทางมากฉันต้องเปิดร้านขายไอติม <laughs> ตัวนี้ก็คือแบบว่าร้านขายไอติมนะแล้วก็แบบ มีหมีหน้าแก่อยู่เป็นเพื่อน <laughs> มีตุ๊กตาลิงหน้าแก่อยู่เป็นเพื่อน แล้วก็คือแบบว่าทุกวันนี้ก็ต้องอาบน้ำในสระ ยังไม่ถ้าอาบน้ำให้เราไหมเนี่ย ทุกวันนี้ฉันต้องมาอาบน้ำล้างหน้าในสระน้ำแห่งนี้ดูสิ <laughs> นี่ฉันล้างหน้าหรือฉันแบบจะกดหัวตัวเองตายแล้ว ท่ามันอุบาทเหลือเกินอันนี้คืออะไร โอ้ <laughs> ถ้าเดินนี้ถูกใจฉันมากฉันจะใส่ท่าเดินนี้แหละ นั่นมันถูกใจแล้วมันมีอะไรอีก มีชุดเสื้อผ้าด้วยหน้าผม เราจะไม่เปลี่ยนทรงผมละกันหรือว่าเป็น character ของ ID นี้ มีเสื้อผ้าให้ฉันด้วย ตอนนี้ฉันก็ได้แปลง look ให้ฉันแบบว่าเหมาะกับการเป็นคนถูกแฮก ID ชีวิตอับจน แล้วก็มีแมวอ้วนอยู่ข้างๆด้วย นี่ก็คือจะมาเปิดร้านขายไอติมต่อ อร่อยให้10ค่ะอนามัยให้0อันนึงมันมีของอะไรให้เราซื้อบ้าง มีบริการเล่นดนตรีให้ฟังด้วยนะคะเนี่ยเล่นดนตรีให้ฟังได้ <laughs> สวัสดีค่ะคณะการซื้อไอติมบ้างคะ มีบริการเล่นดนตรีให้ฟังด้วยนะคะวิ่งออกไปสำรวจดีกว่า วิ แต่สวัสดีค่ะคุณลูกค้าซื้อไอติมไหมคะไอติมร้านเราอร่อยนะคะ <laughs> อีดอกค่ะกูโดนลักพาตัวว้ายว้าย อย่ามาลักพาตัวฉันนะ อุ้ย อันนี้คือตัวอะไรอ่ะน่ากลัวจัง เธอต้องการมาดูอะไรหรอ มีอะไรเธอมีเงินให้ฉันไหม มันนี่เย่อ่ะ นี่ดูขนาดเจ้าที่เจ้าทางกับ หนุ่มผมบอลจะมาสงสารฉันเลยดูสิ ชีวิตฉันอับจนมากฉันไปสำรวจที่อื่นดีกว่า อ้าวร้านไอติมนี่เอ้ยเลี้ยวเข้าร้านก่อนสวัสดีค่ะอยากทำร้านไอติมจังเลยนี่อุตส่าห์เข็นรถเข็นมาซื้อเลยนะเนี่ยมีวานิลาจะชอบกินวานิลาเอาวานิลาสิ ว้าว วานิลานี่ กินยังไงเนี่ยโอเค ไปเราได้ของกินอู้อะไรเนี่ย อันนี้คือแต่งตัวโป๊เปลือยมากคือแบบห้องร้านนี้คือมีคนแต่งตัวน่ากลัวมาก <laughs> คนน่ากลัวได้เป็นฉันหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ฉันจะไปแล้วฉันจะไม่สนใจใครนั้นนี่อะไรเนี่ย beauty blogger อุ้ยเรามาแปลงโฉมกันที่ร้านนี้ดีกว่า ไปได้เวลาแปลงโฉมแล้วสิละเรา มีคนไหมคะพอดีว่าจะมาแปลงโฉมนิดนึง อยากแปลงโฉมจังเลยลองเข้าไปในประตูนี้ดูสิ อันนี้มันหลังร้านนี่หว่า เพื่อนๆฉันแปลงโฉมเสร็จแล้วจ้าเขาบอกว่าฉันเป็นคนบ้าเขาเลยแต่งตัวให้ฉันเป็นคนบ้าเขาบอกว่าฉันเป็นโรงพยาบาลจิตเวช ฉันจะรู้ไหมโรงพยาบาลจิตเวชคือตรงไหนอะ อ๋อนั่นไงโรงพยาบาลจิตเวชขอแว้นปอร์เช่ก่อน ไป อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรคะเนี่ยตำรวจเอ้ยทหารบุกโลกเหรอ ไปแล้วเข้าโรงพยาบาลจิตเวชของเรากันดีกว่า Hello everybody ฉันอุ๊ยอะไรข้างบนอะเอ้ยอะไรอะ โรงพยาบาลนี้ดูมีความลับเยอะนะ ปีนไม่ได้อ่ะ มันมีบันไดให้เราอยู่ป้าแต่ขอดูก่อน รู้สึกเหมือนก่อนนี้จะเคยเข้ามาเล่นกับเพื่อนอะไรมีบันไดอันนี้หรือเปล่า Hello อันนี้ไง Hello สวัสดีจ้าข้างบนนี้โอ้ ข้างบนนี้คืออะไรกันนะ มันคืออะไรอ่ะ OPR คืออะไรอ่ะ Oh my god นี่มันเพื่อนฉันหรือว่านี่มันแดริงนี่สวัสดีแดริง <laughs> โอ้โห ที่นี่คือแบบรกร้างมากอะ ไปเราออกกันที่นี่กันเถอะรู้สึกน่ากลัวเหลือเกิน นี่มันอะไรเนี่ย สวัสดีเราต้องหาแบบว่าที่สร้างบ้านของตัวเองได้แล้วนะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยมันอยู่ดีก็ตกเราขอหาที่สร้างบ้านก่อน safe zone ทางใจ แต่ตรงนี้แหละมันต้องตรงไหนไกลแหละอยู่ชั้น3นี่แหละ กดยังไงอะ อ๋อ <laughs> ไอ้ฉันก็โง่ตั้งนานแล้วขอหาบ้านที่เหมาะกับตัวเองก่อน โอเคนี่คือบ้านที่เหมาะกับตัวฉัน นี่โหลดช้าจังเลย บ้านนี้มาแบบว่าเหมือนไอคลิปที่แล้วที่เราไปเล่นกันอะไอแบบอะไรนะสเปกเตอร์ โหลดนานจังเลยเนี่ยโอเค Open the door ปิดประตูด้วยล็อก ไม่ใช่ล็อกอย่างนี้ ล็อกบ้านเองเปิดอ้าอย่างนี้เหรอ โอเคฉันเป็นคนมีฐานะแล้วดูสิฉันมีสระน้ำสกุชชี่ด้วย แล้วมันออกยังไงอะ มันออกอย่างไซอะ ยังไงอะ อ๋อต้องกดเปิดอีกเยอะเหลือเกิน สกุชชี่อุ้ยนั่งได้ ถึงแม้เราจะมีฐานะแล้วเราก็ยังไม่ลืมร้านไอติมของเราอยู่ <laughs> ซื้อได้นะคะซื้อได้นะคะตอนนี้มีบริการแบบว่า10ฟรี1นะคะ <laughs> แท่งละ100แท่งละ100นะคะส่วนแท่งฟรีก็คิดราคาเหมือนกันแท่งละ 2,000 นะคะซื้อได้ มีบริการด้วยนะคะบริการเช็ดฟันปัดถูให้นะคะเนี่ยเช็ดเองอะไรเองซื้อได้นะคะเพื่อนๆซื้อได้ โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงน่าจะมีแค่นี้เนาะก็คือรอรหัสโรกลับมาอีกครั้งเนาะก็คือมาถ่าย Brookhaven รอ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบาย